จะเหลือคนดูอยู่สักกี่คนวะเนี่ยวันเนี้ย แล้วยอดตกมาโอ้โหต่อเนื่องเลยตั้งแต่วันอังคาร ตกมาตลอดเลย <coughs> จะเหลือไหมเนี่ย เฮ้ยนะ สิ้นสุดการรอคอยนะครับสำหรับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด ไม่ได้แชมป์อะไรเลยนะครับ ไม่เคยได้ trophy ที่จับต้องได้นะครับไม่เคยได้ถ้วยรางวัลแบบเป็นรูปธรรมเนี่ย ตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหกเก้า หรือเมื่อห้าสิบห้าปีที่แล้วนู่น ถ้านับ เฉพาะแชมป์ในประเทศนะครับ โอ้โห ต้องย้อนกลับไปเนี่ย ต้องใช้คำว่าเมื่อชาติที่แล้วก็ว่าได้ แชมป์ในประเทศครั้งล่าสุดของสาลิกาดง คือนะครับปีหนึ่งเก้าห้าห้า แชมป์ เอฟ เอ คัพครั้งล่าสุดนะครับตอนนั้น ชนะแมนซิตี้คว้าแชมป์ปีหนึ่งเก้าห้าห้า นับถึงตอนนี้ก็โอ้โห เจ็ดสิบปี นะครับ เจ็ดสิบปี ที่ไม่เคยสัมผัสถ้วยรางวัลใดๆในประเทศเมื่อวานนี้มีคนเอาเลขเจ็ดกับเลขศูนย์เนี่ย มาแก้เขิน นะครับผมก็งงอยู่ว่าเอา ตัวเองแพ้แล้วมันมาเจ็ดศูนย์อีกแต่เราก็บอกว่านิวคาสเซิลไม่ได้แชมป์มาเจ็ดสิบปีแชมป์ในประเทศ ก็มาแก้เขินใส่เราอีกบอกอุ๊ยเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสิบเท่ากับเจ็ดศูนย์ กูงง ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยนะอ่ะใครที่ดูอยู่นะฮะ ใครที่เป็น ใครที่จัดอยู่ในประเภทพวกพี่ๆใครที่เป็นเด็กหง ผมบอกตรงนี้ก่อนเลยนะครับว่า ไม่ต้องกลัว นะครับ ผมรับปากเอาไว้แล้วว่า ถ้านิวคาสเซิลเอาชนะลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ คาราบาวคัพได้สำเร็จเนี่ย ผมจะไม่เย้ยหยัน ไม่ล้อเลียนไม่ถากถาง ไม่กวนตีนนะฮะไม่ทำหน้ากระหยิ่มยิ้มย่องนะฮะไม่ทำเป็นแบบ ยิ้มแบบมีเลสใน จะไม่หัวเราะเสียงแบบอีอย่างนี้จะไม่จะไม่หัวเราะนะฮะจะไม่ทำหน้าแบบจะไม่ทำหน้าทำตาแบบ ไปดูดตีนนะครับอันนี้เราก็ว่ากันตรงๆนะพูดถึงเกมนัดชิงชนะเลิศเมื่อคืนนี้ที่เวมบลีย์ อะ อะไรนะ อ๋ออยากดู อยากดูตา ตาผมใกล้ๆ อยากจะดูว่า จริงใจหรือเปล่าเหรออ่าได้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 ดูนะเดี๋ยวจะไม่เชื่อ เนี่ยดูตาดูแววตาผมนะอ่ะดู เนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะดูอีกทีนะอ่ะอ่ะ อืมเห็นไหมก็ ไม่มีบอกแล้วไม่มีนะฮะ โอ้ยโอ้โหไอ้เฮีย บุกอย่างนี้ยังเล่นอีกนะครับ ก็เกมเมื่อคืนนี้ก็ต้องบอกว่า ในมุมของผมนะฮะก็ ไม่คิด ไม่ฝันมาก่อน ว่าจะเห็น นิวคาสเซิลเล่นได้ เกือบเกือบจะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว นะเข้าขั้นสมบูรณ์แบบ คือถ้าเราดูจาก ตัวผู้เล่นนะครับฟอร์มการเล่น นะศักยภาพทีมแน่นอนล่ะว่า พลพรรคหงแดง เหนือกว่า แต่ด้วยสภาพนะครับ ด้วยสภาพเอาสภาพความสดก่อนเนี่ย คือลิเวอร์พูลเนี่ยอย่างที่เราคุยกันเป็นประจำคืออาร์เนอร์สล็อต ไม่ค่อยจะ rotation สักเท่าไหร่ใช้ผู้เล่นชุดเดิมๆเนี่ยนะครับต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง แล้วมันมาเริ่มออกอาการในช่วงโค้งสุดท้าย นะครับโค้งสุดท้ายของซีซั่นเนี่ย เราจะสังเกตสังเกตได้เลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเริ่มออกอาการอ่อนล้า โรยแรงนะครับไม่ไม่คึกคะนองไม่ไม่แบบเข้มข้นบทบี้อย่างหนักหน่วงเหมือนในช่วงต้นฤดูกาลเพราะว่านักเตะเนี่ยชุดเดิมๆเล่นมาตลอดใช้แต่ชุดเดิมๆใช้แต่ชุดเดิมๆนะเท่านั้นไม่พอ เมื่อกลางสัปดาห์วันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย บทกับ เปแอสเช หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเต็ม นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีเต็มแล้วก็พลาดท่าในการดวลจุดโทษ จิตใจก็ ห่อเหี่ยว นะครับ นะเรื่องของสภาพความฟิตเนี่ย ลิเวอร์พูลบทหนักมาในขณะที่นิวคาสเซิล พักมาแบบเต็มๆเลย พักน่องมาเต็มๆเลยแล้วก็เตรียมตัวฝึกซ้อม เพื่อเกมนี้โดยเฉพาะสิ่งที่เห็นนะครับจากนิวคาสเซิลอันดับแรกเลยคือความมุ่งมั่น ทุ่มเท วิ่งพล่านนะครับตั้งใจมาก นะมีความกระตือรือร้น มีความ ฮึกเหิมนะครับมีความคึกคะนองมีความกระเฮี้ยนกระหือรือและหื่นกระหายในชัยชนะมากเพราะว่า เขาตั้งไว้เลยว่าเฮ้ย ไม่ได้แชมป์มานานนี่คือแชมป์แรกนี่คือแชมป์แรกถ้าถ้าได้ชิงอ่าถ้าได้แชมป์นี้คือแชมป์แรกที่โอ้โหชาวเมืองทั้งเมืองจะเฉลิมฉลองกันอย่าง ยิ่งใหญ่เกรียงไกรดีนักแลอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่า นิวคาสเซิลเนี่ยเข้าชิงนะครับเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วก็พลาดท่าแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในยุค เก้าสิบ ชิงสองครั้งก็แพ้ทั้งสองครั้งเพราะนั้นเนี่ยเขาหมายมั่นปั้นมือมากเราจะเห็นว่านิวคาสเซิล ลงมานะครับพร้อมกับความมุ่งมั่น อาจจะ มากกว่าลิเวอร์พูลด้วย คือ ถ้วยใบเดียวกัน นะครับถ้วยรางวัล trophy เดียวกัน แต่คุณค่าสำหรับแต่ละทีมเนี่ย มันอาจจะไม่เท่ากัน เข้าใจใช่ไหมครับ โอเคไม่ได้บอกว่าลิเวอร์พูล ไม่เอาถ้วยนี้นะไม่ได้พูดแบบนั้นนะแต่ในความหมายของผมคืออ่ะ มันก็เป็นไปได้ที่ทีมหนึ่งได้แชมป์รายการนี้มาสิบสมัยแล้วแล้วก็แชมป์รายการนี้ไม่ได้ว่าเป็นเป้าหมายหลักนะครับเป้าหมายหลักก็คือถ้วยพรีเมียร์ลีกแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับแล้วก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟ เอ คัพแล้วก็ลดหลั่นลงมาอันนี้อันนี้คือถ้วยแบบเหมือนเป็นโบนัสสำหรับลิเวอร์พูลแต่ในทางกลับกันสำหรับนิวคาสเซิลมันเป็นถ้วยใบเล็ก ที่ยิ่งใหญ่มหาศาล ฉะนั้นเราจะเห็นเลยนะครับว่า ผู้เล่นสาลิกาดงเนี่ยบีบสูงก่อน เปิดเกมผู้ตัดสินเป่านกหวีดปรี๊ดยาว พุ่งเข้าใส่ลิเวอร์พูลเลย นะคือเปิดเปิดฉากมา สาวเข้าหาลิเวอร์พูลเลยสาวเข้าใส่นะครับบีบสูง ลิเวอร์พูลได้บอลเข้าไปรุมนะครับเข้าไปบีบกดดันอย่างรวดเร็ว และทำอย่างเงี้ย สิบนาทีนะครับสิบนาทีแรกบทบี้หนักหน่วงมากลิเวอร์พูลตั้งเกมของตัวเองไม่ได้ กระทั่งนะครับผ่านไปสิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีเนี่ย พวกพี่ๆถึงถึงเริ่มที่จะเซตเกมของตัวเองได้บ้าง สิบห้านาทีแรกเนี่ยเป็นนิวคาสเซิล นะครับสิบห้านาทีแรกเป็นนิวคาสเซิลที่บดบี้จนลิเวอร์พูลเนี่ย เล่นเกมตามถนัดนะเล่นตามที่ตัวเองถนัดเนี่ยไม่ได้เลยนิวคาสเซิลไม่อนุญาต พอลิเวอร์พูลเริ่มตั้งหลักได้นะครับนิวคาสเซิลก็ถอนคันเร่งบ้าง ไปบีบไปอัดนะครับในแดนกลาง แล้วก็ถอยลงมาตั้งรับในแดน ลิเวอร์พูลนะครับต่อบอลกันสเปะสปะ ถูกกลางของนิวคาสเซิลเนี่ยเมื่อวานเนี้ย นะครับหัวใจสำคัญ ที่ช่วยให้นิวคาสเซิลชนะเลยคือแดนกลางสามตัว เอาชนะแดนกลางของลิเวอร์พูลได้อย่างเบ็ดเสร็จนะครับกลางสามตัวของนิวคาสเซิลเมื่อวานนี้โจลินตันนะครับซันโดโตนาลีแล้วก็บรูโน่กิมาไลส์ ใช้ความแข็งแกร่งนะครับความสดเนี่ย บทขยี้กับอเล็กซิสแมคอลิสเตอร์และแอนกราเฟนแบกโหอ่อนล้า โดมินิกโซบอสไลเนี่ย ถูกตัดออกจากเกม พอกลางนิวคาสเซิลเหนือกว่านะครับปิดนะครับทำลายจังหวะ ในแดนกลางของลิเวอร์พูลได้ สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือบอลไปถึงแดนหน้าเนี่ยน้อย เฉพาะอย่างยิ่งโมซาลาห์ ผมพูดเรื่องนี้ อยู่เป็นสม่ำนะครับว่าถ้าจะหยุดลิเวอร์พูลต้องหยุดโมซาลาห์เมื่อวานนี้นิวคาสเซิล ตัดไฟตั้งแต่ต้นลมคือทำทุกวิถีทาง ให้บอลไปถึงโมซาลาห์น้อยที่สุด เมื่อวานนี้โมซาลาห์ได้บอลปุ๊บ นะฮะ ได้บอลน้อยไม่พอพอได้บอลปุ๊บ เหมือนกับ โรยลงไปอีก เหมือนกับอ่อนเปลี้ยลงไปอีกนะครับคือเล่นไม่ออก จะกระชากจะเลี้ยงจะจะจ่ายบอลทะลุช่องจะ killer pass นะครับจะพลิกหนีคู่แข่ง มันทำอะไรก็ไม่ถนัด ถูกนิวคาสเซิลเนี่ย ตันเอาไว้ได้หมดเลย เกม นะครับโอเค เราเห็นแล้วล่ะว่า พวกพี่ผิดฟอร์ม ต่ำกว่ามาตรฐานในขณะที่นิวคาสเซิลเนี่ย มันกลับกันเลยคือลิเวอร์พูล ต่ำกว่ามาตรฐาน ในขณะที่นิวคาสเซิลถ้าจะเอาชนะลิเวอร์พูลเนี่ยเพราะว่ามันเป็นบอลแพ้ทางกันสถิตินี่เป็นรองชัดเจนถ้าคุณจะยัดเยียดความปราชัยให้กับหงแดงผู้หวังการได้เนี่ย คุณต้องเล่นได้ดีเป็นพิเศษ ต้องโชว์ฟอร์มให้มันเข้าขั้นไฉไลเป็นบ้าอะไรแบบนั้นแล้วมันทำได้ไงนิวคาสเซิลเนี่ยกลาง เห็นชัดเลยว่า เอาชนะลิเวอร์พูลได้ทีนี้ไปดูที่เกมรุก เราจะเห็นนะครับ กลางนิวคาสเซิลเหนือกว่าลิเวอร์พูลแล้วแต่จังหวะเข้าทำ มันจะไปตายแดนบน มันยังไม่มีความแม่นยำจังหวะ transition นะครับเปลี่ยนรับเป็นลุกจังหวะ วางยาวเข้าจู่โจมเนี่ย มันยังไม่ไม่มีความแม่นยำเพียงพอเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลก็เลยยัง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 ยื้อนะยังยังยังเอาตัวรอดของตัวเองไปเรื่อยๆทั้งนั้นที่เราเห็นแล้วว่าเฮ้ย เกมเนี้ยลิเวอร์พูลเพลี่ยงพล้ำอยู่นะ สุดท้ายนะครับ ก็มาเสียประตูคือลิเวอร์พูลเนี่ยเมื่อวานเนี้ย เสียลูกเตะมุมบ่อยมาก บ่อยแบบผิดวิสัย แล้วก็ถูกลงโทษจากลูกเตะมุมนะครับโอ้โหแดนเบิร์นลูกนั้นเนี่ยตอนจังหวะเปิด corner มา ผมคิดว่าเฮ้ยมันบานออกเว้ยมันมันเปิดแบบบอลไปลอยอยู่บนอากาศนานเกินไปมันไม่ได้พุ่งเข้าหาแล้วแล้วมีคนโฉบเข้าใส่ ปรากฏว่าแดนเบิร์นนะครับปราการหลัง ร่างยักษ์ปักหลันโอ้โหมงมงได้ แรงมาก นะ กล้ามเนื้อนี่แม่งแบบสุดตีนน่ะนะกล้ามเนื้อหน้าท้อง เอวบันเด้าโอ้โหแม่งมงแม่งเทคตัวมงสะบัด บอลหนีมือ น้องลูกหมี นะครับเข้าไป เสียบโคนเสาเลย ผมดูหมดสิทธิ์รับแต่บางคนก็บอกว่าถ้าเป็นพ่อหมีอาจจะพุ่งทันอาจจะอ่านเกมแล้วก็ยืนตำแหน่งได้ดีกว่านี้อันนี้ก็ว่ากันไปจบครึ่งแรก นิวคาสเซิล นะครับเกมดีกว่า เล่นดีกว่า วิ่งสู้ฟัดนะครับมากกว่า บุกมากกว่าโอกาสทำประตูเนี่ยมากกว่าลิเวอร์พูลครึ่งแรก ไม่มีจังหวะ หวาดเสียวไม่ได้สร้างความลำบากใจให้กับนายทวารของสาลิกาดงอย่างนิกโพปเลยเอาสิคือเป็นครึ่งแรกที่ที่แย่มากนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกมรุกเนี่ย นะเกมรุกนี่แบบ พังเลยพังพินาศสิ้นเลย ไม่มีโอกาสสร้างความอันตรายใดๆให้กับคู่แข่ง แล้วก็สกอร์เป็นรองตามหลังอยู่หนึ่งประตูแต่ เคยได้ยินใช่ไหมครับดูลิเวอร์พูลต้องดูให้จบ ลิเวอร์พูลบ่อยครั้งที่ครึ่งแรกนะครับเพลี่ยงพล้ำ ตกเป็นรองคู่ต่อสู้แล้วจะพลิกสถานการณ์กลับมาในครึ่งหลังหรือในช่วงท้ายเกมเนี่ย เขาทำให้เห็นนะครับแบบเป็นปกติวิสัยเลยทีเดียวผมก็ยังคิดนะว่าช่วงพักครึ่งเอาวะ เดี๋ยวนักบอลเข้าไป ฟัง ผู้จัดการทีม แก้ไขนะครับ แก้หมากแก้กงแก้เกมไปคุยกันใหม่ไปกระตุ้นจิตใจกันใหม่ ครึ่งหลังน่าจะออกมาดีขึ้น ปรากฏว่า มันอาการมันไม่ดีขึ้นนะมันป้อแป้ป้อแป้ นิวคาสเซิลเขาอาศัยจังหวะ ที่ลิเวอร์พูลป้อแป้เนี่ย โหมใส่เลย เพื่อที่จะ เอาประตูที่สองให้ได้แล้วทำได้จริงๆนะครับอเล็กซานเดอร์อิซัก จริงๆเนี่ย ยิงเข้าไปแล้วมีล้ำหน้า พอลิเวอร์พูลรอดตัวได้นะครับปรากฏว่ายังเมาหมัดไม่หาย ไม่กี่นาทีต่อมาก็เสียประตูที่สองจนได้เนี่ยแหละเขาเรียกอาการเมาหมัด นะครับ hangover นะเหมือนผมเนี่ยเมื่อวานนี้ผมก็ hangover สโลสเลเลย นะลิเวอร์พูลนี่ก็ปอแป้ปอแป้ปอแป้ พอโดนนำสองศูนย์มันก็เขาเรียกว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับอาร์เนอ สล็อตก็ ทยอยส่งตัวสำรองลงมาแบบ เต็มอะนะครับ มีอะไรที่มันแก้ไขได้แก้ไขเลยคิดง่ายๆเอากองหลังออกอะ เอาเซนเตอร์แบ็กออกใส่มิดฟิลด์ตัวรุกใส่กองหน้าลงมาเพราะนั้นเนี่ยเมื่อคืนเราเห็นนะครับประดังประเดกันลงไปหมดนะครับนอกจาก มีดิโก้โชต้ามีดาวินนูนเยสมีโคดี้คักโปมี ฮาวิเอเลียตมีเฟเดริโกเคียซ่าคือมีกองหน้าเท่าไหร่ขนลงไปหมด แต่มันไม่ทันเพราะว่าพอ นิวคาสเซิลเขานำห่าง สองศูนย์ เนี่ยเขาถอยลงไปเล่นแบบรักษาสกอร์ปิดพื้นที่ เล่นเกมรับ เต็มรูปแบบ นะครับรถบัสเต็มรูปแบบ ก็ยังดีนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ย ลิเวอร์พูลตีไข่แตก ตีไข่แตกได้ไอ้จังหวะตีไข่แตกเนี่ยก่อนนิวคาสเซิลจะเสียประตูผมผมชี้ให้เห็นนะว่านิวคาสเซิลพลาดนะครับคือตัวเองได้ครองบอล ได้ครองบอลบุกแล้วมันเวลามันเนี่ยมันเหลืออยู่ ห้าหกนาทีมันเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วอะทดเจ็บมาแล้วคือมันมันเจ็ดนาทีไง นะครับ คือตอนนั้นน่ะสิ่งที่คุณต้องทำคือครองบอลและทำลายเวลาให้มันหมดไปปรากฏนิวคาสเซิลได้ครองบอลบุกอยู่ทางซ้าย แทนที่จะไปมุมธง ดันไปเปิดบอลนะแล้วเป็นการเปิดแบบเปิดสเปะสปะไร้ทิศทาง ลิเวอร์พูลใช้ จังหวะที่นิวคาสเซิลทำบอลเสียจังหวะนั้นเนี่ยบุกขึ้นมาแล้วก็ยิงตีไข่แตกได้ พอตีไข่แตกได้เห็นไหมฮะนิวคาสเซิล มีเต้นมีสั่นเหมือนกันนี่คือนัดชิงชนะเลิศ ความกดดันมัน มหาศาลมาก นะแต่ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆของ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยนะครับ ทูนามี่โอ้โหเมื่อวานนี้ บรรยากาศที่เวมบลีย์เนี่ย อื้ออึงมากกระหึ่มเลยนะครับ มันดูแล้วมันโอ้โหเฮ้ยนี่แหละทูนามี่นะครับมัน มันทำให้ เวมบลีย์เนี่ยเหมือนเป็นบ้านของนิวคาสเซิลมากกว่าบ้านของลิเวอร์พูลอ่ะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่เคยได้แชมป์ไม่เคย ไม่เคยประสบความสำเร็จไม่เคยพุ่งชนความสำเร็จเนี่ย มันนานนานแสนนานมากๆเพราะฉะนั้น อะไรที่มันเป็นครั้งแรกในรอบแบบโอ้โหหลายหลายสิบปีในรอบครึ่งศตวรรษ นะมันก็จะดูยิ่งใหญ่มันก็จะดูอลังการมันก็จะดูแบบโอ้โหตื้นตันภาคภูมิ ดีใจกับ ทูนามี่ด้วยจริงๆนะครับส่วน พวกพี่ๆ ก็ คิดเสียว่า มันไม่ใช่เป้าหมายหลักนะครับคิดเสียว่ายังไงนะฮะ พรีเมียร์ลีก แชมป์แสยะยิ้มยักคิ้วให้รออยู่ ไม่มีทางพลาด ครับ ขอแสดงความ ความ ขอแสดงความเสียใจกับผู้พี่ๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะอย่างจริงใจนะดูตาได้ นะดูตาได้จริงใจไม่มีแบบล็อกแรกล็อกแรกไม่มีแบบอ่ามาทำเป็นลิงหลอกเจ้าอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องห่วงผู้ที่ที่ที่ดูคลิปนี้อยู่ นะช่วยบอกต่อด้วยแล้วก็ เข้าใจแหละว่าหมดอารมณ์นะฮะก็อย่ารักษาแผลใจกันนานแล้วกัน นะคือ เข้าใจในเรื่องของความเซนซิทีฟ นะครับเวลา พ่ายแพ้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นนัดชิงบอลถ้วยหรือตกรอบยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือเป็นเกมที่สะดุดในพรีเมียร์ลีกเนี่ย ผู้พี่ๆก็จะออกอาการก็จะแบบประมาณเนี้ยก็จะแบบซึมเศร้าแล้วก็ จะหายไปนะหายไป สักระยะหนึ่งก็ อย่านานนะครับอย่านาน แล้วก็ผม ทำตามที่รับปากคือไม่กวนตีน ไม่ใช่แบบพอ บอกว่าไม่กวนตีนพอคลิปจบแล้วมายิ้มมาหัวเราะพี่ <laughs> ไม่เอาไม่ทำนะครับผมไม่ทำอันนี้ก็ บอกไว้ก่อนเลย ครับ ยินดีกับทูนามิอีกครั้งด้วยครับ สุดยอดจริงๆ <laughs>